น้องกะละมังพี่น้อง กะละมังไปใส่เนาะบ้านนี้เนาะ โอ้อยู่นี่
ลองลองลองขโมยดิจะวิ่งตาม
เฮ้ยมารอแต่คือรอแต่ โว้ยรอแต่พ่อใหญ่กะละมังสีดอ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ขนาดกินหญ้าก็ยังเต้นพี่น้องเอ้ย บื้ยบื้ย เฮ้ย
สะบัดดินออกด้วยนะ
กะละมังเฮียละเด้นั่นกะละมังนั่น เขามันเอาไปละเด้นั่น เฮ้ย เย้ย โอ้กินหญ้าพร้อม อ๋อมีเอาดินออกพร้อมเนาะ โอ้ นี่เด้อติดตามในช่องน้องกะละมังเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับครับนี่ คือรอแท้ รอเนาะ จักขวบแล้วครับ ห้าปี อนุบาลสาม <laughs> ขอบคุณน้องกะละมังครับ โอ้